สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมไร่ถั่วลิสงนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นต้นเตี้ยๆสีเขียวๆนี่แหละค่ะ คือไร่ถั่วลิสงค่ะ เนี่ยตอนนี้ คือ ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็คือ ระยะเวลาอายุเขาก็จะได้สามเดือนค่ะ พอสามเดือนเขาก็จะเก็บผลผลิตค่ะ เนี่ยค่ะ ในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะนิยมปลูกพืชหมุนเวียนตลอดทั้งปีเลยนะคะ ไม่ที่ว่างนี่แทบจะไม่มีเลยค่ะเพื่อนๆ เขาจะปลูกพืชหมุนเวียนทั้งปีตลอดทั้งปีเลย พืชที่เขานิยมปลูกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถั่วลิสงนี่แหละค่ะ เขาจะปลูกถั่วลิสงปีละ สามรอบนะคะ ก็คือพอสามเดือนก็เก็บผลผลิต แล้วก็จะไถตากหน้าดินเอาไว้ แล้วเขาก็จะทำการเพาะปลูกต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนครบสามรอบค่ะ ก็จะเป็นอ่า ก็จะเป็นหน้าฝนเขาก็จะไม่ไม่ปลูกแล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ผลผลิต เนี่ยค่ะเขาก็จะปลูกเยอะมากๆเลย สมัยก่อนนี่ปลูกเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่า มันไม่มีน้ำค่ะ เวลาเราจะรดผักทีเราก็ต้องไปตักน้ำที่บ่อใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันทำให้เราลำบากแล้วก็แบบมันหนักมาก แต่พอสมัยนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายค่ะ เขาก็เลยสามารถที่จะขยายพื้นที่เพาะปลูกให้กว้างออกไปขยายออกไปได้เยอะๆเลยค่ะ ตามที่เขามีพื้นที่อยู่ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นการร่อนค่ะ เป็นการร่อนถั่วนะคะ เพื่อให้ดินกระเทาะออกค่ะ ดินกระเทาะออกจากเปลือกถั่วให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ แล้วก็มีการคัดแยกฝักที่อ่อนทิ้งออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเขาร่อนเขาก็จะใช้มือถูถูนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้มือคนคนถูถูค่ะ เพื่อจะดินจะได้หล่นลงไปข้างล่างค่ะ สมัยก่อนไม่มีหรอกค่ะ ตะแกรงไอ้ไอ้ร่อนอย่างนี้ค่ะ มีแต่กระด้งค่ะ กระด้งร่อนเอาฝัดไปฝัดมานี่เอวอ่อนเชียวค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาที่ร่มนะคะ เนี่ย ร่มที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือร่มสำหรับ เป็นอุปกรณ์สำหรับการทำงานค่ะ คือถ้าไม่มีร่มนี่ก็คือทำงานกลางแดดไม่ได้เลยนะคะ สมัยนี้ไม่มีการทำงานกลางแดดแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ เขาทำงานในร่มกันค่ะ เนี่ย ถ้าคนไหนถ้าจะไปเก็บพริกเก็บถั่วอะไรค่ะ ต้องมีอุปกรณ์เนี่ยค่ะ ที่เห็นอยู่เลย อุปกรณ์ที่เขานำไป ในการทำงานก็มีร่มค่ะ มีร่ม มีเก้าอี้ อ่า แล้วก็มีถังสำหรับเก็บค่ะ อ่า ปิดถั่วใส่ค่ะ แล้วก็มีถุงมือค่ะ ถ้ามี สามอย่างสี่อย่างนี่คือสามารถตะลุยงานได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สมัยนี้เขามีทำงานกลางแดดกันค่ะ ใช้ร่มค่ะ สมัยก่อนนี่ไม่มีนะคะร่ม อ่า สมัยก่อนเนี่ยถ้าจะเก็บถั่วทีนะ คือต้องถอนถั่วขึ้นแล้วก็หอบถั่วโน่นค่ะ ไป ไป ไปร่มไม้ค่ะ ไม่งั้นก็ร้อนมากๆเลย สมัยเนี้ย ไม่ต้องหอบถั่วให้มันหนักแล้วค่ะ คือถอนถั่วแล้วก็เอาวางไว้ตรงที่เราถอนนั่นแหละ เป็นกองๆเอาไว้ แผนกเด็ดถั่วปิดถั่วเขาก็จะเอาร่มมาปักชึบ แล้วก็ทำการเด็ดค่ะ อ่ะ พอเด็ดเสร็จปิดเสร็จ เขาก็จะขยับไปกองใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ อ่ะ เขาไม่มีการหอบมาไว้ที่เก่าที่เดิมนะคะ เขาจะขยับไปเรื่อยๆ ตาม อ่า ตามกอง อ่า กองถั่วที่เขาถอนเอาไว้ค่ะ เขาก็จะมีแผนกถอน แผนกเด็ดเนี่ยค่ะ เนี่ยคือแผนกเด็ด แผนกปิดนะคะ เพื่อนๆ ปิดถั่วเด็ดถั่วเนี่ยค่ะ เนี่ยก็แผนกถอนค่ะ แรงงาน แรงงานที่มาวันนี้ก็จะมีทั้งแรงงานที่มาใช้แรงค่ะ อ่า ไม่ใช้แรงยังไงก็คือ เจ้าของ เจ้าของไร่เนี่ยคือไปเอาแรงเพื่อนเอาไว้ค่ะ อ่า ไปเอาแรงเพื่อนเอาไว้ พอตัวเองจะเก็บผลผลิตเพื่อนก็จะมาใช้แรงค่ะ และแรงงานที่มาวันนี้ก็มีแรงงานรับจ้างก็มีค่ะ มีทั้งแรงงานรับจ้างที่เป็นรายวัน เขาก็ให้วันละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไอ้นี่เอาค่าจ้างแบบไหน บางคนก็จะเอาอ่าค่าจ้างแบบรายเหมาค่ะ รายเหมาก็คือแบบเราปิดถั่วแล้วเราเอาไปชั่งน้ำหนักค่ะ เขาก็จะให้โลละสามบาทค่ะ ถ้าเด็ดเฉยๆนะคะ อ่า เด็ดหรือปิดเฉยๆเนี่ยค่ะ คือโลละสามบาท แต่ถ้าเราถอนเอง เราถอนถั่วเอง แล้วก็มาปิดเองเนี่ย เขาให้กิโลละหกบาทค่ะ เนี่ย บางคนได้เป็นร้อยๆกิโลเลยนะคะเพื่อนๆ อ่า บางคนเนี่ยเด็ดถั่วปิดถั่วเฉยๆเนี่ย ได้เกือบสองร้อยกิโลก็มีนะคะ อ่า ร้อยกว่าสองร้อยอะไรมีค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือชาวบ้านก็เลยได้รายได้จากตรงนี้ค่ะ เป็นราย รายได้หลักเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นทั้งรายได้หลักสำหรับผู้ว่าจ้างแล้วก็ผู้รับจ้างเลยค่ะ เนี่ยแหละคือ รายเหมารายอะไรก็ว่าไปค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะ อ่า ชอบในรายเหมาแบบไหน เป็นค่าจ้างหรือว่าเป็นช่างกิโลค่ะ เนี่ยค่ะ แรงงานที่มาในวันนี้นะคะเพื่อนๆ มีแต่แรงงานสูงวัยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีค่ะที่จะเป็นแรงงานหนุ่มๆสาวๆค่ะ เพราะว่าหนุ่มๆสาวๆเนี่ยไปทำงานในเมืองหมดเลยค่ะ ไปที่กรุงเทพกันหมดเลย ในหมู่บ้านก็เลยเหลือแต่สูงวัยกับเด็กวัยเรียนค่ะเพื่อนๆ เนี่ยที่มาทำงานวันนี้ก็มีแต่สูงวัยกันทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าเราจะไปบอกเขาต้องเราต้องบอกแต่เนิ่นๆนะคะ ถ้าไปบอกแบบกระทันหันเนี่ยไม่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย งานนี่คิวยาวเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้แรงงานขาดแคลนนะคะ หายากมากๆเลย เพราะว่าในหมู่บ้านมีแต่คนสูงวัยค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ พืชทุกอย่างเนี่ยคือปลูกแบบขยายพื้นที่แบบจำนวนเยอะมากๆเลย ตอนนี้ในหมู่บ้านเนี่ยถ้าจะปลูกเนี่ยก็ทุกอย่างกลายเป็นพืชเศรษฐกิจทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะมีรายได้จากพืชที่ปลูกอะค่ะ ปลูกเยอะมากๆเลย ในหมู่บ้านก็จะมีพวกหอมค่ะ หอมกระเทียมพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีเป็นเป็นช่วงๆเป็นฤดูไปค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สำหรับรายได้ของคนในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีเป็นช่วงๆเหมือนกัน ถ้าช่วงไหนแบบมีงานอย่างเงี้ยเขาก็จะทำงานแบบยาวไปหลายวันเหมือนกันค่ะ แต่ช่วงช่วงไหนที่ไม่มีงานก็พักผ่อนค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ชาวบ้านก็เลยมีรายได้จากตรงนี้แหละค่ะ จากการที่ว่าปลูกพืชหมุนเวียนตลอดปีเนี่ยแหละค่ะ ชาวบ้านก็จะมีรายได้จากตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่แบบที่ดีนะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยค่ะ คือเราทำแค่พอกินนะคะ แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลายเป็นพืชเศรษฐกิจไปแล้วทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ